มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มก่อตั้งจากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เพื่อผลิตครูในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาได้พัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับการจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐอย่างเป็นทางการในชื่อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีหลายคณะที่โดดเด่นในแต่ละด้าน คณะศึกษาศาสตร์เป็นคณะแรก มุ่งผลิตครูที่มีคุณภาพและนวัตกรรมทางการสอน คณะวิทยาศาสตร์ เน้นการวิจัยและการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อพัฒนาชุมชน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม พร้อมพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสังคม คณะนิติศาสตร์ สร้างผู้รู้กฎหมายที่ยึดมั่นในความยุติธรรมและจิตบริการ คณะวิทยาการสารสนเทศ โดดเด่นด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมสมัยใหม่ ส่วนคณะทางด้านสุขภาพ เช่น แพทย์พยาบาล เภสัช และสาธารณสุขศาสตร์ ผลิตบุคลากรที่มีจิตอาสาและรับใช้ชุมชน และที่พิเศษที่สุดคือ สาขาบับชีวินศาสตร์ ซึ่งมีเฉพาะที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเท่านั้น เป็นศูนย์กลางการศึกษาฟอสซิลและซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นสถาบันการศึกษาที่ครบด้าน ทั้งการเรียนการวิจัย และการบริการสังคม เพื่อพัฒนาคนและสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืน วิธีการลดโลกร้อน ในปัจจุบันมีวิธีการลดมลภาวะโลกร้อนมากมายในชีวิตประจำวันของเรา ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ทำให้ลดปริมาณขยะพลาสติก ลดมลพิษทางน้ำ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างจิตสำนึกต่อส่วนรวม สอง การขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ทำให้ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สาม การใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ช่วยลดมลพิษทางอากาศ ทำให้การจราจรไม่ติดขัด ลดการใช้เชื้อเพลิง และส่งเสริมการใช้พื้นที่เมืองอย่างมีประสิทธิภาพ
You were sent to me, darling, sweeter lips I've never tasted.